พูดถึงเหตุการณ์นายวันวันเนี่ยในช่วงนั้น ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็ปรากฏว่า ผมก็พยายามตามข่าวนะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ นะฮะแล้วก็ ผมก็ฟังท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์ วิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือ blow back blow back แปลว่าภาวะลมหวน หมายความว่า เหตุการณ์การโจมตีตึก World Trade Center เพนตากอน นะฮะหรือทำเนียบขาวความพยายามที่จะโจมตีนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เป็นนโยบายที่เข้าไปทำร้ายแสวงหาผลประโยชน์ในโลกมุสลิม นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยให้การสนับสนุนอิสราเอล อย่างออกนอกหน้า นะฮะทำร้ายชาวปาเลสไตน์มาตลอดต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปใช้มาตรการแซงชั่นประเทศอิรักผ่านสหประชาชาติ แล้วทำให้ คนในอิรักเนี่ย เสียชีวิตกันจำนวนหลายแสนจากมาตรการแซงชั่นของ ประชาคมโลกขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอากองกำลังทหารเข้าไปใน อ่าวเปอร์เซียหลังสงคราม อิรักคูเวตในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สหรัฐอเมริกาเอากองกำลังทหารไปประจำการอยู่ในซาอุดิอาระเบียในกาตาร์ในหลายประเทศในอ่าวเปอร์เซียแล้วก็เขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จในการดำเนินนโยบายต่างประเทศแต่ว่าในสายตาของคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามองว่าการที่สหรัฐอเมริกาเอากองกำลังเข้ามาเนี่ยมันคือการลุกล้ำ ทางวัฒนธรรมทางศาสนาทางสังคมอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเยอะแยะมากมายที่สหรัฐอเมริกาได้กระทำการจนกระทั่งจนกระทั่งทำให้เกิดความเสียหาย แล้วที่สำคัญมากที่สุดเลยนะที่สหรัฐอเมริกาได้ทำก็คือการใช้มุสลิมเป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างประเทศในสงครามอัฟกานิสถาน ที่ ซี ไอ เอ ได้ไปให้การสนับสนุน พวกอาหรับอัฟกันที่เข้าไปรบกับสหภาพโซเวียต นะแล้วก็พยายามที่จะปลุกกระแส ญิฮาด นะแต่เป็นการปลุกกระแสญิฮาดที่ ที่ต้องการ ต้องการบรรลุเป้าหมายทางการเมือง บรรลุเป้าหมายทางนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือการต่อสู้กับสหภาพโซเวียตในขณะนั้น นะฮะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยไอเหตุการณ์ต่างๆที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันก็กลายเป็นหอก ที่กลับมาทิ่มแทงสหรัฐอเมริกาเอง ในเหตุการณ์นายวันวัน อันนี้คือวิธีคิด ความเชื่อของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ นะที่บอกว่ามันคือภาวะลมหวนมันคือ blowback มันคือมันคือกรรมตามสนองถ้าพูดเป็นภาษาไทยของเรา นะครับ แต่ว่า น่าสนใจ อีกอันหนึ่งก็คือว่า นอกจากท่านอาจารย์ชัยวัฒน์แล้วเนี่ย ก็มีหลายฝ่ายที่เชื่อในเรื่องของ conspiracy theory ว่าเหตุการณ์นายวันวันที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากมีคนกลุ่มหนึ่งจัดฉากให้มันเกิดขึ้นมา สร้างสถานการณ์ นะฮะแล้วคนที่เป็น conspiracy theory พวกนี้เนี่ย ก็จะ ก็จะมีข้อมูลอันหลากหลายที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ World Trade Center ที่มันถล่มลงมาเนี่ย มีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้เครื่องบินนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะ เข้าไปถล่มโจมตีได้ อย่างไร ในขณะที่มันมีโครงสร้างเหล็กขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามที่จะอธิบายในเชิงของ เอ่อวิศวกรรมศาสตร์ นะฮะ หรืออาจจะมีระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่ในตึกก่อนแล้ว แล้วท้ายที่สุดพอเครื่องบินเข้าไปไอ้ระเบิดนี่ก็ทำงานจากฐานรากแล้วมันก็ทำให้ตึกเนี่ย ถล่มลงมา จากข้างบน ถ้าเราเห็นภาพคงจะจำกันได้มันถล่มมาจากข้างบนมันไม่ใช่เอ็นลงมาแล้วพัง มันค่อยๆถล่มมาจากข้างบนแล้ว มาถึง รากเลย นะฮะ และไอ้ conspiracy theory นี้เนี่ยในสังคมมุสลิมของเราเนี่ยเยอะมากเลย นะฮะ สังคมมุสลิมเราเนี่ยก็ก็เชื่อกันแบบ ปักใจเลยนะว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นแผนการของยิวไซออนิสต์ ที่สร้างจัดฉากสถานการณ์เหตุการณ์อันนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะโยนบาปให้กับมุสลิมให้กับโลกมุสลิม เพื่อที่จะปิดตาปิดหูปิดตาประชาคมโลกไม่ให้สนใจประเด็นปัญหาปาเลสไตน์มันมีหลายคำอธิบายฮะแต่ว่าโดยสรุปก็คือว่าเฮ้ยมันมีคนเชื่อแบบนี้นะว่าเหตุการณ์นายวันวันเนี่ยมันเกิดลักษณะของการจัดฉากขึ้นมา แต่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เชื่อในเรื่องของ clash of civilization เรื่องของการปะทะกันทาง อารยธรรม ผมเชื่อว่าพวกเราในฐานะที่เป็นนักศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะก็คงจะ ผ่านหูผ่านตา งานของ ฮันติงตัน เรื่อง Clash of Civilization นะฮันติงตันบอกว่า ในยุคก่อนในยุคสงครามเย็นเนี่ยการปะทะเผชิญหน้ากัน มันเกิดขึ้นอันเกิดมาจากปัจจัยเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมือง เป็นหลักเลย แต่ว่าหลังยุคสงครามเย็นเนี่ย ไอ้เรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองมันลดบทบาทลดความสำคัญลงไป นะแต่ว่าเรื่องของอารยธรรมเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นหลักที่จะสร้างการ ปะทะเผชิญหน้ากันระหว่างคนกลุ่มฝ่ายต่างๆแล้วฮันติงตันก็บอกว่าในโลกนี้เนี่ยมันก็มี เจ็ดแปด อารยธรรมใหญ่ๆนะแต่ว่าเขาก็สรุปว่าอารยธรรมที่มันจะปะทะเผชิญหน้ากันมากที่สุดเลยเนี่ยก็คืออารยธรรมตะวันตกกับอารยธรรมอิสลาม นะพอเหตุการณ์นายวันวันเกิดขึ้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ ก็เชื่อเลยว่าโอ้ อันนี้มันคือ Clash of Civilization นะมันคือการต่อสู้กันระหว่างตะวันตกกับโลกอิสลามซึ่งมันเริ่มมาตั้งแต่สงครามครูเสดละ จนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังต่อสู้กันอยู่ นะฮะนี่ก็ หลายความคิดหลายความเชื่อนะครับซึ่งผมเองก็ไม่สามารถที่จะ สรุปได้ว่าอะไรมันมีน้ำหนักกว่าอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นหลังเหตุการณ์นายวันวันเนี่ยก็คือสงครามต่อต้านการก่อการร้ายที่นำโดยสหรัฐอเมริกา นะเป็นสงครามที่ผมคิดว่า มัน มันสร้างความเสียหายไว้เยอะมากเลย เราทราบดีว่า คนที่ตายในเหตุการณ์นายวันวัน เมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบ สามพัน คน แต่เราทราบไหมว่าหลังเหตุการณ์นายวันวัน จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ คนที่ตายจากสงครามต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ยมันมีเท่าไหร่ พวกเราลองคิดในใจดู คนที่เสียชีวิตจากสงครามที่นั่นที่นี่ซึ่งล้วน แต่เป็นในดินแดนของโลกมุสลิมทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นปากีสถานเยเมน อิรัก อัฟกานิสถาน เท่าไหร่ครับ ไอโครงการ Cost of War ของมหาวิทยาลัยบราวน์เนี่ยเขาศึกษาเขาเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วท้ายที่สุดเขาสรุปออกมาเมื่อปีก่อนบอกว่าคนที่จะตายนับตั้งแต่หลังเหตุการณ์เหตุการณ์นายวันวันจนกระทั่งถึงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือประมาณ เก้าแสน กว่าคน เก้าแสน กว่าคนนะ แล้วเขาบอกว่าประมาณ สี่แสน คนเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์ไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลย แล้วในรายงานชิ้นต่อมาของเขาเขาบอกว่า อันเกิดจากสงครามต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ยมีคนที่อพยพลี้ภัย พลัดถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกมุสลิมเนี่ยมากถึงสามสิบเจ็ดล้านคน สามสิบเจ็ดล้านคน นี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากสงคราม นายวันวันสงครามต่อต้านการก่อการร้าย นะครับและมันก็ยังยังเกิดผลกระทบเยอะแยะมากมายต่อโลกนะฮะแต่ว่าเอาเฉพาะในโลกมุสลิมเนี่ยผมคิดว่า พวกเราก็คงจะทราบดีว่ามันเกิดกระแสที่เรียกว่าอิสลามโฟเบีย เกิดกระแสของความเกลียดกลัวอิสลาม ที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น นะแล้วก็กระแสเกลียดกลัวอิสลามเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสหรัฐอเมริกาหรือใน ยุโรปตะวันตกเท่านั้นนะมันเกิดขึ้นทั่วโลกเลย แม้แต่ในประเทศไทย นะประเทศไทยของเราเนี่ย อันเนื่องมาจากว่าเราเสพ ข่าวจากต่างประเทศนะฮะแล้วก็ภาพของโลกมุสลิมหลังเหตุการณ์นายวันวันเนี่ยมันคือภาพลบทั้งนั้นเลย นะฮะทำให้คนเริ่มหวาดระแวงสงสัย ตัวของมุสลิมของสังคมมุสลิม ของศาสนาอิสลามมีการตั้งคำถามต่อหลักการคำสอนของศาสนาอิสลาม นะฮะแล้วก็ กระแสอิสลามโมโฟเบียนี้เนี่ยก็ยังดำรงอยู่ จนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็เป็นกระแสที่ผมคิดว่ามันก็คงจะหมดไปได้ยาก นะครับนี่คือ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อันเนื่องมาจากเหตุการณ์วันนั้นนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีก เยอะแยะมากมาย